สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้จะมาพูดเรื่องเอ่อ ซอง ซองปืนนะครับ ซองปืน ซองพกใน ของ cz Compact นะครับ ปืน cz Compact เป็นปืนตลาดนะครับ แต่ว่าหาซองแข็งโคตรยากเลย เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรนะครับ หาซื้อเพจไหนร้านปืนไหนไม่มีนะครับ หายากมาก คราวนี้นะครับ คุยเรื่องซองก่อนดีกว่าครับ ซองปืน อันนี้เป็นซอง ซองหนังนะครับ ซองหนัง ตัวนี้ข้อเสียนะครับ เวลาพกไปนะครับ เวลาพกไป พกไปนานๆนะครับ โอ้โหนะครับ ข้อเสีย มันดูดกันครับ มันดูดกัน ตัวคันค้างสไลด์กับตัว เซฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตุ่มของคันค้างสไลด์นะครับ แกนมัน เวลาพกไปนานๆนะครับ เวลาเกิดเหตุหรืออะไรนะครับ ชักไม่ออกนะครับ เพราะว่า มัน เขาเรียกอะไร มันซับเป็นเนื้อเดียวกันเลย มันซับเป็นเนื้อเดียวกันเลย นี่ดู ดูนะครับ แล้วพอเรา เราพกไปปุ๊บ อันนี้เข็มขัดนะครับ อันนี้เป็นหนังเรา หนัง ไอ้ตัวเนี้ยหนังของหนัง หนังของซองปืนเนี่ย มันจะเข้าไปในหนังเราแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาเกิดเหตุ หรือว่าเราจะใช้ปืนนะครับ มันชัก ดึงแม่งไม่ออกนะครับ ดึงโคตรยากเลย อันนี้ซองที่สองที่สามนะครับ เปลี่ยนมา ลองหาร้านปืน สอบถามร้านปืนดูนะครับ ไม่มี ไม่มีขายนะครับ ซองแข็ง ผมก็เลยสั่งซื้อซอง ของปืนก๊อกมานะครับ เห็นมีในรีวิวของ Lazada นะครับ ว่า ของก๊อกสิบเจ็ด เอามาใส่ cz Compact ได้นะครับ ผมซื้อมาปุ๊บ มันใส่ไม่ได้นะครับ เนี่ยมันใส่ไม่ได้คนละเรื่องเลย มันเหมือนจะใส่ได้แต่มันไม่ได้นะครับ มันอุ้มอุ้มอืดๆนะครับ จะมาใช้ตัวเป่าลมร้อนเป่าก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น ที่ผมสั่งมานี่มันไม่ใช่เป็น Kydex นะครับ มันเป็น เอ่อ พลาสติก เอ บี เอส นะครับ ฉีดขึ้นรูปมา แล้วผมก็ตัดสินใจซื้อ นี่นะครับ แผ่น Kydex นะครับ ซื้อแผ่น Kydex มาแล้วมาทำเองนะครับ มาทำเองเนี่ยนะครับ เศษ มาขึ้นขึ้นแบบเองนะครับ ขึ้นแบบเอง ก็ใช้เนี่ยแหละครับ ปืนตัวนี้แหละ ทำเป็นแบบเลย แบบกดนะครับ ก็ไม้นี่ครับ จะทำ ก่อนทำแบบนะครับ ก่อนทำแบบเนี่ย ก็ ลองหาดูคลิปนู่นคลิปนี้มันไม่มีนะครับ ก็เลย เอ่อ มโนขึ้นมาเองเลยครับว่าต้องทำไงมั่งก็คือเนี่ยผมเอาไม้ไผ่มาแล้วมาเซาะร่อง ให้มันเข้าใน เนี่ยครับศูนย์หน้ามาครอบแบบนี้นะครับปืนผมจะ เอากระดาษกาวนะครับแปะทั่วเลยแปะทั้งหมดเลยกระดาษกาวแปะทั้งหมดเลย กระดาษกาว เอ่อของยี่ห้อ ดีๆหน่อยครับ เอามาแปะ แล้วก็ นะครับเจาะเจาะปลายไม้ให้เป็นรูให้เป็นหลุมนะครับ แล้วก็มา ครอบแบบนี้ ครอบแบบนี้นะครับ แล้วก็เอากาวร้อนหยอด เพราะว่าเราหยอดได้แล้วเพราะว่าด้านบน ผิวเนี่ยเราใช้กระดาษกาวแปะทั้งหมด นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็แปะลงไปแบบนี้ครอบไป ก็ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จะทำแบบนะ แล้วผมก็นี่นะครับแผ่นพอดีผมเป็นช่างนะครับมี แผ่นพาร์ทบูดสี่มิลเหลือนะครับก็เอามาประกบกัน สองอันนะครับแล้วก็ ตัดให้เข้ารูปนะครับแล้วมาใส่ ใส่หน้าปืนตรงนี้นะครับแล้วก็ กระดาษเอากาวร้อนหยอดปลายนิดนึงหยอดตรงนี้นิดนึงแล้วก็กระดาษกาวม้วนนะครับม้วนอีกทีหนึ่ง ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ ครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับตรง คันคางสไลด์กับเซฟ ก็ตัดไม้ เอามาแซมตรงนี้นะครับ แล้วก็มาแซมตรงนี้ อ่าตรงนี้นะครับมาแซม แล้วก็หยอดกาวร้อนเข้าไป แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับของปืนผมก็ตัดไม้นะครับ กับไม้เสียบลูกชิ้นนะครับเอามาแปะตรงนี้ เพื่อที่จะทำ ตัวยึด ตัวยึด ตัวล็อกเข็มขัดนะครับ เอามาแปะแบบนี้เลย ลักษณะนี้ ตัวนี้ก็มาชนตัวนี้นะครับให้มันเป็นแนวแนวเวลาเราเราเสียบเสียบปืนเข้าไปในซอง มันก็จะวิ่งตามแนวตรงนี้มานะครับ แล้วก็หยอดกาวร้อน มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็อยู่แบบนี้ นะฮะ พอดีผมไม่ได้ถ่ายคลิปตอนทำนะครับลืมพอดีลืม นะครับลักษณะแบบนี้ แล้วก็ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าปืนต้องหุ้มกระดาษกาวให้หมดนะครับ หลายคนถามว่าปืนมีปัญหาไหมไม่มีนะครับไม่มี ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ อันนี้นะครับผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูนะครับฝีมือก็ พอไปวัดไปวาได้นะครับ ซอง KYDEX แข็งของ cz Compact นะครับ อันนี้เป็นตัวหนานะผมสั่งมาสองมิลนะครับตัวหนาสองมิล ผมสั่งมาขนาดหนาสองมิล แต่ถ้าให้ดีนะครับ ใช้ หนึ่งจุดห้า มิลพอ มันจะเข้ารูปสวยงามมากกว่านี้ แต่ผมว่าสองมิลนี่ก็โอเคแล้วครับ นี่นะฮะ ตอนใส่ มันก็ นี่ นะครับ สวยๆครับ ทำเอง ไม่หลุดนะครับ ไม่ ไม่หลุดนะครับ ก็หลุดยากนิดนึง นะใส่ นี่นะครับ ซองแข็งได้แล้ว ดี ไอ วาย ทำเองครับ เพราะว่าไอ้ซองแข็งเนี่ยของ cz Compact เนี่ย หายาก หาโคตรยากเลย มันไม่รู้ว่าทำไมไม่ผลิตนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ผลิตกัน ผมถามหาร้านปืน ถามร้านปืนเขาก็บอกไม่มีขาย ไม่มีขาย สั่งก็ ถ้าสั่งก็ สองพัน ประมาณ สองพัน กว่าบาท นะครับ มันแพง นี่ผมซื้อแผ่น สั่งแผ่น KYDEX มา มาทำเองนะครับ นี่เหลือ เหลือนี่ผมก็จะทำ ซองแม็กต่อนะครับ อ้อ แล้วแบบที่ใช้นะครับ นี่ผมใช้เป็นยาง ยางแบบนี้นะฮะ เวลาจะขึ้นแบบนะครับ เผื่อทุกคนจะไปทำกันนะครับ เอามาแชร์นะครับ พอตัดเราตัดแผ่น KYDEX ให้ได้ขนาดเลยใช่ไหมครับ ตัดแผ่น KYDEX ให้ได้ขนาดเสร็จปุ๊บเนี่ย เรามาใช้ เอ่อ เครื่องเป่าลมร้อน เป่า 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 เป่าให้มันอ่อนตัวนะครับ อ่อนตัวเสร็จแล้วก็เอาแผ่น KYDEX มาตั้งบนนี้ แล้วก็ปืนมาใส่แบบนี้ แล้วก็หุ้มลงแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ หุ้มลงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องใช้แบบไม้แผ่นแบบนี้นะครับ ผมจะทำไว้ อันนี้ติด ติดแผ่นยาง อันนี้ อันนี้อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วอีกแผ่นหนึ่งนี่อยู่ด้านบน ทำแบบนี้นะ พอสมมติตรงนี้เรามีแผ่น KYDEX แล้วใช่ไหม เราก็มาใส่แล้วก็ห่อแบบนี้เสร็จ แล้วเราก็เอามาใส่นอนแบบนี้นะครับ นอนแบบนี้เสร็จเราก็เอาตัวนี้มาทาบ เราก็ใช้แคมตัวนี้รัดซ้ายขวานะครับ พอรัดซ้ายขวาเสร็จแล้วประมาณสักห้านาที ห้านาทีเหลือเลย แข็งตัวนะครับ แล้วก็ออกมา เอาออกมามันก็จะได้ลักษณะแบบ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ สี่เหลี่ยมเลย แล้วเราก็ เอาปืนของเรามานะครับ ตอนแรกมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็เอาปากกา หรือดินสอก็ได้ ขีดวาดตามแบบ ที่เราต้องการ เราต้องการ ทรงแบบไหน เราก็รังสรรค์เอาเองได้เลย นะครับ นี่ครับผมทำแบบนี้ ทรงแบบนี้ นี่ ได้แล้วแผ่น KYDEX มาทำซองพกปืน cz Compact นะครับ ทำเองเลยครับ ไม่งอแล้ว จะสั่งก็ แพง แพงนะครับ สั่งก็แพง เลยซื้อแผ่นมาทำเอง อันนี้แผ่นหนึ่ง ผมซื้อมาในราคาแผ่นเนี้ย สามสิบเซนคูณสามสิบเซน ราคาหกร้อยกว่าบาทนะครับ หกร้อยกว่าบาท แล้วซื้อชุด ชุด เอ่อ ตัวเหน็บเข็มขัดมา ชุดหนึ่งสั่งมา หกสิบห้าบาทนะครับ แค่นี้ครับ นำมาบอกวิธี การทำ ซอง ปืนพก ของ cz Compact นะครับ ซองพกในนะครับ มาทำซองพกใน นะครับ สวยๆ เก๋ๆ ไม่เหมือนใครงาน ดี ไอ วาย นะครับ ตัวนี้ แล้วคราวนี้พอใส่เหน็บปุ๊บ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เวลาชักออก เวลาเราเราเหน็บนะครับ เหน็บไปเวลาเราชักออกขึ้นมาเนี่ย มันรู้สึกแบบ โอเคอะ ชักออกมา ไม่มีปัญหาครับ ไม่หนืด ชักง่ายครับ ใส่ง่าย ชักง่าย ไม่เหมือนอันนี้นะครับ ซอง ซองหนัง ตัวนี้นะครับ มันกลืน มันเข้าไปฝังอย่างเงี้ย เวลาชักออกมาปุ๊บ หลุดบางทีหลุดมาทั้งซอง บางที ชัก ปืนไม่ออกนะครับ ชักไม่ออก ชักไม่ออกมาเลย นะครับ ข้อเสีย แล้วตัวนี้ก็ซื้อมา เหมือนเอามาทิ้งเปล่าเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร อยากได้นะครับ ผมขายต่อ สองร้อย ผมขายต่อสองร้อยถ้าใครอยากได้ นะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรมากครับ มาบอกวิธีการทำซองพก ของ cz Compact ด้วยแผ่น KYDEX นะครับ แล้วที่เหลือนี่เดี๋ยวผมจะทำ ซองของ แมกกาซีนต่อนะครับ จะทำซองแมกกาซีนต่อได้อีกหลายอันนะครับ ครับก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ